สวัสดีจ้า สบายดีมาอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็เดินทางไปบ้านป้าเนาะ เราสิไปเบิ่งอันพ่อปู่เพิ่นเอาเรือออกมาจากหม้องจอดเนาะ น้ำกำลังขึ้น เดี๋ยวน้ำลงมันสิออกบ่ได้เนาะ พวกเราก็มายืนท่าเบิ่งอยู่หน้าบ้านป้าเนาะ ปู่เพิ่นก็ขับเรือขึ้นมาบาดนี้ พวกป้าพวกหลานก็พากันยืนเบิ่ง ทีนี้ปู่เพิ่นก็บีบแตรขึ้นมาใส่เนาะ พวกหลานก็ฮ้องลงไปใส่เนาะ พอเราขับเรือขึ้นมาผ่านแล้วเนาะ วนสองสามรอบเราก็สิไปนอนอยู่ข้างเกาะคืนหนึ่งเนาะ บัดทีนี้พอฮอดยามมื้อเช้าเนาะ พวกเราก็มาท่าปู่อยู่ท่าเรือเนาะ ปู่ก็ขับเรือเข้ามา สิมาเทียบท่าเด้บาดนี้พวกเราก็ยืนท่ากันเป็นแถว ขนของลง ปู่เพิ่นกำลังเอาเรือเทียบท่าเนาะ ให้มันไกลๆก่อน จั่งพากันขึ้น แม่ย่าก็เตรียมเชือกจ้ะ เตรียมโยนเชือก พอเรือเทียบท่าแล้วล่ะเนาะบาดนี้ เราก็เตรียมขนคนขนของขึ้นเด้บาดนี้ พี่ทิพย์ก็ยืนหันหน้าหันหลังอยู่ ถ่ายรูปให้แหน่เพิ่นว่า ป้าทิพย์หั้นมีอันถุงสลัดแล้วก็ถุงปลาร้าสับข้าวเหนียว เอาไปกินบนเรือเนาะ เราไปก็สิเป็นครอบครัวใหญ่เนาะ แล้วก็มีเพื่อนของปู่นำ แล้วก็ลุงเวงเนาะ ผัวป้าทิพย์เนาะ บัดทีนี้เรือก็ออกแล้วเนาะ เราก็ถ่ายมาทางท่าเรือบัดนี้ หม้องเขาจอดเรือเนาะ หม้องจอดเรือแบบนี้ก็สิอีกโซนหนึ่ง หม้องปู่จอดก็สิอีกบ่อนหนึ่ง พอขึ้นเรือมาแล้วเนาะ เราก็ถ่ายวิวให้เบิ่ง แล้วก็พ่อปู่เพิ่นก็ขึ้นมาขับทางเทิงเนาะ หยอกหลานเพิ่นไปนำเด้ คนทางนี้เขาก็สิมักใช้แต่เรือกันเนาะพี่น้องไปตกปลาไปอัน มันเป็นกิจกรรมของเขาเจ้าอันยามซัมเมอร์เนาะไปตกปลา อันนี้ก็สิเป็นวิวเมืองของแคมบอริเวอร์เนาะพี่น้อง
Hello, Sunny. Samantha. Mommy, you like it?
อแมนดาเพิ่นก็มานั่งข้างปู่เพิ่นมานั่งเล่นกับปู่เพิ่นมาขับเรือช่วยปู่เพิ่นเด้ นั่งถามหั้นถามนี่ล่ะถามทุกอย่าง ปู่ก็จนสิบ่ทนตอบ บัดทีนี้พ่อเพิ่นเป็นคนถ่ายรูปเนาะเพิ่นก็ยิ้มใส่พ่อเพิ่น บัดทีนี้เราก็มาฮอดแถวหม้องตกปลาแซลมอนเนาะแถวนี้ล่ะเราตกปีก่อนน่ะ อันนี้พอขึ้นเรือมาแล้วแล้วก็ย่างวนไปวนมาอยู่ย่างไปฝั่งนู้นย่างมาฝั่งนี้เด้ ย่างอยู่บ่หยุด เราก็เอิ้นนำเพิ่นเดะเราย้านเพิ่นตกเรือเนาะ พอเราขี่เรือออกมาฮอดแถวอันหม้องตกปลาแซลมอนเนาะพี่น้องเราก็สิเห็นปลาวาฬเนาะพี่น้อง แถวนี้ล่ะมันมักกันขึ้นมาปลาวาฬนะ แต่ว่าเราก็เข้าใกล้มันบ่ได้ดอกเพราะว่าเขาอั่นรัฐบาลเขาบ่ให้เข้าใกล้เดะเขาให้อยู่ไกลๆพวกเราก็มีแต่พากันยืนเบิ่งไกลๆนะ เราเข้าไปใกล้มันมันก็ลอยหนีคือเก่า You see whale, Amanda? Yeah.
อยู่ใกล้เรือพี่ อยู่ใกล้เรือพี่ นี่แหละเราจะไปหามัน มันไม่เอาหางขึ้นได้ได้มันจะเอาหางขึ้นแล้ว ถ้ามันโก่งโก่งตรงข้างหลังมันมันจะเอาหางขึ้น ปีกมัน
เห็นบ่พี่น้องมีสองตัวอยู่บ่อนนี่ตัวหนึ่งเอาหลังขึ้นตัวหนึ่งพ่นน้ำขึ้น เรือลำนี้เขาก็เข้ามาเบิ่งปลาวาฬคือกันเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องปลาวาฬขึ้นอีกแล้ว หลังจากเบิ่งปลาวาฬแล้วเนาะพวกเพิ่นก็พากันมาเล่นเกมเนาะบัดนี้ พอขับเรือมาสักพักหนึ่งเนาะพวกปู่เพิ่นก็สิพากันโยนทรายลงเนาะเพราะว่าแถวนี้มันเป็นโซนของกุ้งเนาะเพิ่นสิใส่กุ้งกัน พอเราหย่อนทรายลงแล้วเนาะเราก็สิขับเรือออกไปอีกอันเกาะทางหน้าหน่อยหนึ่งแล้วก็พากันไปจอดหยุดอยู่หั้นเนาะ หาดนี้ก็คือหาดหอยนางรมเนาะพี่น้องที่ที่ว่ามีแต่หน่วยใหญ่ๆ
หาดหอยนางรม เต็มหาดอยู่มีแต่หอยนางรม
พอฮอดแล้วแล้วเราก็จอดเรือเนาะบัดนี้เนาะ เรากำลังยืนเบิ่งว่าแม่ย่าเพิ่นกำลังเอาสมอเรือลงเนาะ เพิ่นกำลังปล่อยอันสมอลง เราก็สิพากันจอดอยู่หม้องนี้ พอเราจอดเรือแล้วเนาะเราก็สิเตรียมตกปลาเล่นๆกันเนาะแต่ว่าเราเอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากติดตามคลิปต่อไปนี้เด้อสวัสดีจ้าสบายดี